คณะกรรมาธิการศูนย <df> ์การสื่อารพิเศษประจำจังหวัดกาญจนบุรีได้ให้สำนักภูมิพลมหาลย์ปิะทีปช่อและกำหนดให้วันพฤหัสบดีที่ดาวเรืองเพื่อถวายความจงรักซึ่งทางศูนย์การสื่อสารเศษได้จัดกิจกรรมปลูกดอกดาวเรืองเพื่อแสดงความจงได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์การจัดทำโครงการบนอดุลยเดช ให้บางสะบังปรลมินทรมหาบิทีชอรุนเดในวันที่ทีศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกาญจนบุรีโครงการกลูกอกดาวเรืองพู้แสดงมอครับครับนะครับครับแล้วก็รอคณะครูนะครับร่วมกันนี่ไงนี่เออสดัี สิ okay. ้ใจกับทิ้ใจเสร็จมาขายโอเคต้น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 แล้วก็ไฟยเราจะไปเขาไปทำนามาแล้วนะเนี่ยเจอเนี่้โอ้ไปไปโอ้อารถสิเออ